เอาเดี๋ยวเอาเลยเปล่า
กิจกรรมนี้ Miss Fortune ทอง มีอะไรให้แลกบ้างวะ เฮ้ยมีแลก skin ใหม่วะ มีแลก skin ใหม่ แลกของแดง
ก็ต้อง Miss Fortune ทองดิวะ
จริงก็ต้อง Miss Fortune ทองวะ
Miss Fortune อันล่างนี้ก็เท่
ไหนร่างไหน
ทองไง
แล้วก็ไม่มีอะไรให้แลกแหละ
หน้าแม่มด
ก็คือร่างนี้อยากใครอยากได้ skin ใหม่กับ Miss Fortune ทองแนวนั้น เหมือนเดิมนะ พอเริ่มไล่ล่าไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆด้วย อยากรู้ว่าเป็นไงอ่ะ ฮะ
อ่ะ
ชัด
กดไปกด
ชัดเลยแม่งแม่งเหมือนไอไอโปรนั้นอะ
สุ่ม การสุ่ม
อ๋อ
เออใช่อันนั้นแหละ
เรียกว่า
สายบน ฮะ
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 โหสุ่มใหม่ทุกรอบด้วย
<laughs> ไล่ล่าว่ะ
แต่ว่ามันแน่ ตรงกลางว่าแก
เอาดีเอาดี
เมื่อกี้มานี่มานี่ก็ต้องอยู่นี่ดิ
อ่าจูเก่งนะเราอ่ะ
รู้ไป
ดีมีว่าจูมันมุม
ซ้ายซ้ายสุดไป คือเรากดที่เดียวซ้ำๆกว่านี้
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยมันออกไอ้กลางกับล่างสองรอบ อ่าจูเก่งว่ะจูเก่ง
อีกอ่ะ
แป๊บนึงเหมือนเหมือนนี่ไงมันมีลบช่องออก
เออเอาดิมันก็เหลือโอกาสหนึ่งในแปดไง
ลองแบบแบบนี้ก่อนไหม
จากหนึ่งจากหนึ่งในเก้าหรือหนึ่งในแปด
กูว่า ลองดิ อ่ะ ฮะ ก็คือลบ โอ้โห
อะไรอ่ะ
มัน
มึงอ่ะกูทำงานอยู่
กูเข้าใจแล้ว มันใช้ลบมันก็จะลบไอ้ช่องไอ้แรกแต้มอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต้มตอนนี้เหลือห้าห้าช่องที่เหลือมันจะมีมีฟอร์จูนกับไอ้ของชิ้นข้างล่างสองอัน
แว่นตาเดินเหรอ อ่ะ พูดจริงกูเจ็บขากูยังเดินลงไปได้เลย อ่ามึงก็ใส่แว่นโกโก้มึงไปดิ
ร้อยยี่สิบแต้มนี่
อ่า อ่าแว่นดำโกโก้อะ
เดี๋ยวมันวิ่งแต่แถวข้างล่างแล้ว
เฮียเขาไปทำสายตามาตอนนี้เป็นไงหล่อจะตาย
<laughs> มึนหิดว่ะ
ตอนนี้หล่อจะตายไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยยังไงวะเนี่ยเนี่ยหมดไปสามร้อยแล้วนะ ยังไม่ยังไม่หมดนี่อ๋อนี่ไงลบออกแล้วอ่ะลบอีกอ่ะสักช่อง
อ๋อมันจะหายไปเลยอะนะ
นี่ไงเลือกไม่ได้ฮะ
การหนีจะลดลงไง
จูครับผมจูเก่ง
จูเก่งเหรอกูกูรวยเลยดิกูไม่ได้จูเก่ง
ถ้ามันเหลือสองช่องมันจูมึงได้อะ
โคตรแพงอ่ะโคโคตรแพง พูดจริงถ้าลบอ่ะโคตรแพงเลยแล้วแล้วมันต้องใช้ดวงสุ่มอีกอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
กูได้แต้มมาแรกก่อนตรงว่า เลยอีกอีกแปดอีกเก้าแต้มก็ได้แล้วอะ
มัน
ได้ทองไง
เนี่ยเนี่ยมึงเปิดอีกอันนึงก็ได้เนี่ย ได้ได้ละ
ไหนดูดิ เออวะ
เออได้แล้วร่างทองอ่ะ
อันนี้กูอันนี้กูลบไปด้วยโอ้โหโคตรแพงเลยว่ะ
ก็หมดไปประมาณเออ
สี่สี่พันนะ
ไม่ตอน
เกือบ
สี่
แรกมีเจ็ด
สี่พันอ่ะ
พัน
พันเออ สี่สามพันดิ
อ๋อสามพันเลย
สามพันแต้ม
โอ้โห แพงจังเลยครับ
เอาเหอะแล้วมึงเอาแต้มไปแลกซะ แลกกุญแจแลกกล่องนะอันอันของอัน
อีกสักที ไอ้ที่ถ้ามันมามันก็ซ้ำดีวะไอ้ซ้ำ ก็ได้เอา ก็ดูตั้งสิบสองออฟนี่ไงหลอก
เออว่าถ้ามันเกิดมาได้ซ้ำจะเกิดอะไรขึ้นวะ
มันจะได้สิบสองออฟอันเนี้ย มีอยู่แปดแต้ม นี่เลยกัน
เฮ้ยกูไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยว
เอาดีไม่ไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวด้วย
ชิวของใครมาเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ใช่ดิ
เอ้ามึงมึงมึงสั่งก๋วยเตี๋ยวมึงสั่งอะไรวะ
หาเด็ดแม่พี่ของคนอื่นเขามาแล้วเบอร์นะไอ้สัตว์
โอ้ย เท่เกิน
เออมีกรอบให้ด้วยเหรอ
เออ
สวยกว่าเยอะเทียนคู่เลยเว้ย
แพงวะแพงไปวะ เนี่ยถ้าจะเปิดในนี้ได้อีกไอ้ปด ไม่ได้อะร่างทองฮะ
ไม่หรอก ใช่
ไม่ได้ร่างของไม่มี เปิดได้ก็เกินอ่ะอาจจะได้ร่างธรรมดาไง ร่างอีกอ่ะ
ไม่มีอะไรแหละ
หมดละ
กิจกรรมที่นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอย่าไปเติมนะแพง ถ้ามันสุ่มมันได้ทีละเจ็ดทีละห้าครั้ง ต้องสุ่ม มันใช้ร้อยยี่สิบแต้มได้ทีละห้า แบบขั้นต่ำห้ายี่สิบยี่สิบสี่ครั้ง ยี่สิบสี่ครั้งตีเป็นประมาณสามพันก็โอเคนะ เฮ้ยก็กูก็โอเคนี่หว่า มั้ง ไม่คุ้ม
มั้งอ่ะ
อย่าไปเติมไอ้เหี้ย แพงว่ะโปรโปรนี้กูว่าแพงไปหน่อยว่ะ
<laughs>
จบ
ทุกโปรเลยครับ
จริงทุกโปรเลยครับหมายถึงเกลือนะ